ค่ะ
สวัสดีนานีนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของนานีนะครับผม
สวัสดีจ้า จ้ะ
งวดก่อนก็ได้ต่องวดไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ตัวเลขนะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขความฝันของนานีนะครับผม
ค่ะ
ก็เห็นนานีบอกว่ามีความฝันแล้วแต่ว่าฝันไม่ค่อยชัดเจน
จ้ะ
ครับนานีฝันว่ายังไงครับ
ก็ฝันเห็นเพื่อน
ครับ
เพื่อนเพื่อนกันนี่แหละ
ครับ
แต่ ก็ชื่อ ชื่อแบบว่า
นอนหนูคล้ายๆกัน
เหมือนนอนหนู เหมือนจีสามคนว่างี้
อ๋อ ครับ
ก็เลยคิดว่ามันจะออกตองอะไรงี้นะ
อ๋อ นอนหนูเหมือนนานีนี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
นานีจะตีเป็น นอนหนูนี่ตีเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ
ว่าจะตีหนึ่งผู้หญิงก็ตีสี่ไปหนึ่งสี่
อืม อ๋อ ผู้หญิงแทนอันผู้หญิงสี่นามสี่เนาะ
จ้ะ
ครับนั่นนี้นั่นนี้ก็หนึ่งก็ตีเป็นสี่หนึ่งนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อ ครับ
คือ อั่น หมู่นี่มา มาเล่นนำกันซื่อซื่อบ่ค่ะ มาหามาเยี่ยมบ่ค่ะ
ก็ จ้ะ
ในความฝันฝันฝันว่า ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าแค่
ได้คุยกันได้คุยก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาแล้วก็มาเห็นอีกคนหนึ่งอย่างนี้น่ะเลยกลายเป็นสามคนก็เลยว่าแปลกนี่
อ๋อ ครับ
อาจจะมีหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สามสามสี่นี่แหละจ้ะ
ปกติน้านีเคยฝันแบบนี้ไหมครับเคยเคยฝันไหม
ก็ก็เคยนะฝันเห็น เหมือนเหมือนอย่างนี้แหละเหมือนเลขจะตองแต่ว่ามันคล้ายๆว่ามันมันจะพลิกแพลงเหมือนว่า ถ้าอย่างตองหนึ่ง มันก็เหมือนว่า มันจะไม่ออกหนึ่งบางทีมันออกสามสามนี่น่ะ
ครับ
อย่างนี้แหละ
อืม มันมันแล้วแต่ผู้ฝันจะตีเนาะ
มันแล้วแต่ เนี่ยแล้วแต่คนฝันจะตีเอา
แต่อันนี้น้านีก็ตีว่าสี่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะผู้หญิงสี่
ใช่ อาจจะมีหนึ่งมีอะไรนี่แหละ
นั่นนี่ก็หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ผู้หญิงก็นามสี่นั่นนี่ก็หนึ่งก็เลยตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
แน่
อ๋อ
เห็นนอนหนูสองคนแล้ว ยังมาเห็นอีกคนหนึ่งปะนางนี่แหละ
ครับ
ผ่านมาเอ้าทำไมฝันเห็นว่างี้
อืม นั่นนี่ก็เลยตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
จ้ะ
ครับส่วนตัวนานีนี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุย่างสี่สิบเก้า
โอ
เดือนตุลานี่
้สี่สิบเก้านะครับผม สี่สิบเก้า ส่วนที่มาที่ไปของเลขเจ็ดแปดงวดที่แล้วนี่เอามาจากไหนครับนั่น
เจ็ดแปดน่ะนั่นนี่ฝันก่อนแจ้งเลยฝันว่าจับเขียดจับเขียดกบนี่แหละดึงขึ้น
ครับ ครับ
จับเขียดจับกบก็เลยว่า มันใส่จะเจ็ดแปดแหละแต่ว่าเราไม่ซื้อแหละว่าจับกับเจ็ดอะไรนี่นะจับคบจับเขียดอะไรก็ก็ตีเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละถ้าเกิดว่าตี
อ๋อ ครับ ครับ
ฝันเห็นปลาเห็นเขียดอะไรก็ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละ
ก็เต็ม ๆ เลยเนาะนี่เนาะ
นี่
โอ๊ย เสียดายเนาะ
ฝันก่อนแจ้งเลย
อืม ครับ
ก็เลยไม่ได้ซื้อน่ะ
ครับ
แต่ชอบอยู่เจ็ดแปดนึกในใจ
ครับ
โอ้แต่ก็ไม่ได้ซื้อ
อืม เสียดายเนาะ แต่ล่าสุดนี้ของน้านีก็ฝันแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ฝันเห็นกบเห็นเขียดใช่ไหมครับ?
จ้ะ จ้ะมันยังไม่ได้ฝันเลย
อ๋อ อันนี้ฝันเห็นเพื่อน
จ้ะ
ส่วนใหญ่น้านีนี่ที่ฝันแม่น ๆ นี่จะเป็นช่วงต่องวด หรือว่าช่วงโค้งสุดท้ายครับ
มันเหมือนโค้งสุดท้ายนะนิว
อืม แบบเลขใกล้ออก
เหมือน ใช่เหมือนเวลานะนี่จะฝันปุ๊บนะนี่จะพลิกหมอนเนี่ยพลิกหมอนปุ๊บ มันก็จะฝันเลยฝันเหมือนก่อนแจ้งนี่นะฝันก่อนจะออกพอดีเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ฝันเห็น
อืม
ก็ว่าเมื่อคืนก็ฝันเห็น คน คนเก่าแฟนเก่าอะไรนี่นะ
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่าเลขตัวเก่านี้หรืออะไรอีกมันจะมาอีกนี่หรอ
ค่ะ
ฝันเห็นแต่คนคนนี้ประจำเลย
เออ
อืม อาอายุส่ำกันบ่ค่ะ
แต่ รุ่น เขารุ่นหนึ่งห้าน่ะ
อ๋อ เกิด พ.ศ. หนึ่งห้า
หนึ่งห้า ห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้า
เกิดหนึ่งห้า พี่ก็มีเข้าใจฝันเห็นแต่คนคนนี้แปลกๆแต่แกก็มีครอบครัวไปแล้วแต่ว่าก็ฝันเห็นแก
อ๋อ ครับ
หนึ่งห้านี่ก็ ห้า ห้าก็แปดแปดเก้าหกสองสามห้าสิบสามนี่โอ้
ค.ศ.
หนึ่งห้านี่
หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เนาะค่ะ
เออ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า
ห้าสิบเอ็ดนี่ ห้าสิบห้าเอ็ดนี่ห้าสามห้าสอง
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไล่ดูอายุก่อนนะครับผมว่า
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งบ่ค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งเขาเกิดสองห้าหนึ่งห้านี่
อ๋อ สองห้าหนึ่งห้า
พศน่ะสองห้าหนึ่งห้า
อ๋อพ.ศ. สองห้าหนึ่งห้า
ก็ลบกับสองห้าหกเจ็ด
อืม น้านี เคยฝันเห็นเขามากี่รอบแล้วครับ?
บ่อยนะนิว
อืม
เออ
อั่น อายุ ถ้าเกิด หนึ่ง สองห้าหนึ่งห้า อายุห้าสิบสองปีค่ะ
เอ๊ะห้าสิบสอง
โอ้ ห้าสิบสองปี
หรือว่ามันสิลงแต้มหนึ่งบ่
เออ
งวดที่แล้วมันมา สองหก หกสอง
อืมจ้ะ
ครับ
นี่เราก็เออเออเออ
อายุเพิ่นห้าสิบสอง
เออ ๆ
มันยังไงแหละบางทีจะออก ห้าสองเนาะ
ค่ะ
สองห้าห้าสอง
เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นบ่อยบ่อยเนาะ อาจจะเป็นอายุเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
จ้ะ
ครับ งั้นเอาตี ตีเป็นอายุของเพิ่นเนาะ เพราะว่าน้านีนี่ฝันเห็น เห็น ฝันเห็นเพื่อนบ่อย
ใช่ ฝันเห็นบ่อยเลย ฝันเราเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเหมือนรักเองห่วงเองเหมือนเดิมอย่างงี้นะ
ครับ
ประจำเลย
อ๋อ รอบ รอบที่เท่าไรแล้วครับ ที่ว่าฝันเห็นกับคนเก่าเนี่ยครับ?
หลายรอบเลยเนี่ย ตลอด
อ๋อ ก็ไม่แน่เนาะห้าสองก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้นะครับผม
เพราะว่าฝันเห็นคนเก่ามันก็ใกล้เคียงกับเลขตัวเก่าพร้อม
ครับ
ใช่
มันอาจจะลงแต้มหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ
เออเนาะแต่นั่นนี่
สองห้าสองหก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 สองห้าสองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่นั่นนี่ก็ฝันแม่นเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวรอใกล้ๆวันออกดีจะมาตามความฝันอีกทีเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เผื่อนั่นนี่จะมีความฝันเพิ่มเติมนะครับผมจะได้ไม่พลาดเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าอันจุดธูปบอกพร้าวนี่มาแล้วบ่ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวใกล้ๆก่อนเดี๋ยวยังไงที่ ถ้าแกว่างมาได้เดี๋ยวจะชวนนิวไปนี่แหละชวนนางไป
อ๋อ
อ๋อครับ
คืออันคือไปจุด ให้ทีมงานไปจุดนำเนาะค่ะ
จ้ะ
ครับ
ไกลบ่ค่ะ
ไม่ไกลดอกในบ้านซอย
อ๋อ
ซอยซอยบ้านนี่นั่นพี่เขียวอ่ะนั่น
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็สิมาตามให้ เอฟ ซี พร้อมเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือ
เลยบ้านลุงวันไปอีกน่ะ
อืม เพื่อนจุดธูปได้เจ็ดแปดตรงๆเลยใช่ไหมครับ
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
นี่
โอ้
แกซื้อหกเจ็ดแปดร้อยคูณร้อยซื้อเจ็ดแปดห้าสิบคูณห้าสิบ
อ๋อ
ยังก็เลขอันด้าน
ครับ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่น่ะเต็มเต็มถูก
ครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี กดรอไว้นะครับผมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามความฝันพร้อมกับเลข
จ้ะ จ้ะ
ดาราเนาะ ครับวันนี้ก็เอาแนวทางความฝันของนันนีไปก่อนนะครับผม
จ้ะ
ครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวเผื่อจะฝันดีอีกแหละชอบฝันฝันดีตอนใกล้ๆออกนี่แหละ
ครับ อืมครับแต่ส่วนใหญ่ที่นันนีฝันแล้วเลขมันเข้านี่ก็ใกล้ๆวันออก
จ้า
ครับ วันนี้ก็ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาก่อนนะครับผมแนวทางของความฝันของนันนีเนาะ
จ้า
ครับก็มี หนึ่งสี่สี่สามแล้วก็อายุของคนที่นันนีฝันเห็นเนาะ
ค่ะ
ห้าสอง
จ้ะ
นะครับผมแล้วก็ให้ เอฟ ซี กลับไว้ด้วยนะกลับไปด้วยนะครับผมห้าสองสองห้าเนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนันนีนะครับผมสำหรับแนวทางความฝันนะครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่นี่เนาะค่ะ มีแนวทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่สามสี่เก้าแล้วก็ห้าสองนะคะ เดี๋ยวเราสิมาตามโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ